ช่วงเดือนมีนาของทุกปีก็จะมีไฟป่าลามเข้ามาจนถึงวัดแค่แนวกันไฟอย่างเดียวมันเอาไม่อยู่ต้องมีน้ำ
สวัสดีครับ ผมอ๋อณธนาหลงบางพลีครับ วันนี้นะครับทีมงานบูรณพุทธของเรานะครับมาอยู่กันที่วัดดอยเทสรังสี ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับวันนี้เรามีภารกิจเจาะน้ำบาดาลนะครับซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็มีความยากแล้วก็ท้าทายเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้มีปัญหาเฉพาะภัยแล้งอย่างเดียวนะครับแต่ยังมีปัญหาเรื่องของไฟป่าอีกด้วยครับ
สำหรับวัดแห่งนี้นะครับก็ก่อตั้งโดยหลวงพ่อทองพูนปุญญกาโมซึ่งเป็นศิษย์สายตรงแห่งองค์หลวงปู่เทศเทสรังสีนั่นเองครับ
แต่ละปีจะมีพระมาเยอะจะเรียกมาเพราะสถานที่ที่นี่เป็นที่สัปปายะมาแก่การปฏิบัติภาวนาอากาศดีมันอยู่สูงแต่เราขาดแคลนน้ำปกติแล้วก็ใช้น้ำจากริมธารข้างล่างเป็นน้ำธรรมชาติแถวนี้ก็มีชาวไร่ชาวสวนทำกันก็มียาฆ่าแมลงที่ไหลปนมาในน้ำเวลาพระไปอาบก็เป็นผื่นเป็นคันบางคนก็แพ้ก็ลำบากมาก
สำหรับอากาศที่นี่นะครับตั้งแต่พระอาทิตย์ตกดินลงไปเนี่ยนะครับจนถึงเช้าเนี่ยอากาศจะค่อนข้างหนาวนะครับอย่างเมื่อเช้าที่พวกเรามาเนี่ยประมาณ สิบแปด องศาเนี่ยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับแต่ว่าช่วงกลางวันอากาศค่อนข้างแห้งแล้วก็มีความร้อนมากนะครับประกอบกับพวกเศษใบไม้กิ่งไม้แห้งต่างๆที่อยู่กระจายไปทั่วผืนป่าทั้งหมดเนี่ยนะครับเอื้อต่อการเกิดไฟป่าเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
ที่กุมภามีนาเนี่ยสองเดือนจะมีไฟป่าเข้ามามาเร็วมากแค่แนวกันไฟอย่างเดียวเอาไม่อยู่ต้องอาศัยน้ำปีนี้แล้งกว่าทุกปีน้ำก็เริ่มจะหมดแล้วถ้าไฟมาก็กลัวไม่มีน้ำจะดับไฟเคยให้คนมาเจาะแล้วสองครั้งแต่ไม่ได้น้ำก็ไม่รู้ครั้งนี้จะได้หรือเปล่า
ที่ผ่านมานะครับสถานที่แห่งนี้มีการเจาะมาถึงสองครั้งแต่ไม่ได้น้ำถึงยังไงเราก็สู้เต็มที่นะครับไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็ช่วยส่งแรงใจมาให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านอนุโมทนาในมหากุศลนี้ร่วมกันนะครับ สาธุ